กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของสุขหยุดโรคค่ะวันนี้นะคะ คุณเป้ธนมนค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรู้จักกับหุ่นยนต์ผ่าตัดแบบนำวิถีครั้งแรกของไทยนะคะ จะน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
สุขประดิษฐ์สัปดาห์นี้ค่ะเป้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับนวัตกรรมสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองรวมถึงผู้ที่มีปัญหาด้านการเคลื่อนไหวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันค่ะ
หุ่นยนต์ผ่าตัดนำวิถีโดยฝีมือคนไทยคิดค้นและวิจัยโดยรองศาสตราจารย์จักรกฤษณ์ ศุทธากร คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อสนับสนุนการทำงานของแพทย์ในการผ่าตัดที่มีความซับซ้อนให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น หลักการทำงานจะเป็นอย่างไรไปฟังจากอาจารย์ผู้พัฒนาหุ่นยนต์ตัวนี้กันค่ะ
อาจารย์คะอยากให้อาจารย์เล่าถึงหุ่นยนต์ตัวนี้ค่ะนำวิถีผ่าตัดสามมิติมันมีหลักการในการทำงานอย่างไรใช้เพื่ออะไรคะอาจารย์
ครับผมก็จริงๆแล้วพื้นฐานเทคโนโลยีเนี่ยเอ่อจะเป็นเรื่องของระบบนำทางแล้วก็เรื่องของการที่ทำงานร่วมกับคุณหมอนะครับซึ่งคุณหมอเนี่ยอ่าปกติเนี่ยคุณหมอทำงานโดยวิธีเดิมเนี่ยแหละแต่ว่าใช้หุ่นยนต์เนี่ยซึ่งจะเพิ่มความแม่นยำ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มีการในการผ่าตัดได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างการผ่าตัดอันเนี้ยเฉพาะอันนี้เป็นเรื่องของการผ่าตัดอ่ามะเร็งสมองนะครับโดยที่สอดเจ้าเครื่องมือเข้าไปในโพรงจมูก
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปผ่าตัดอ่าซึ่งทำให้ช่วยให้คนไข้เนี่ยอ่าจะแก้ปัญหาเรื่องของการนำเนื้อร้ายออกมาได้นะครับ
อืม
คราวนี้ประเด็นเนี่ยตอนนี้เราพัฒนามาในระดับหนึ่งแล้วจริงๆแล้วหุ่นยนต์ตัวนี้เลยนะครับ
ค่ะ
จริงๆใช้ทดสอบกับในอ่าที่เรียกว่าอาจารย์ใหญ่ก็คือในการทดสอบเชิงเอ่อปฏิบัติทางคลินิกเนี่ยเอ่อกว่า แปดสิบ เคสแล้วนะครับ ก็จะเดี๋ยวอีกขั้นหนึ่งก็จะนำไปสู่ของการพัฒนาในขั้นตอนที่จะเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้กับอ่าผู้ป่วยจริงๆ
อืม อืม
ซึ่งต้องผ่านกระบวนการมาตรฐานต่างๆครับ อย่างเจ้าตัวหุ่นยนต์เนี่ยเวลาเคลื่อนที่ไปมาเนี่ยคุณหมอสามารถที่จะบังคับควบคุมได้เอง แต่ว่าข้อมูลภาพ
อืม
หรือว่าข้อมูลว่าตอนนี้มันเคลื่อนที่ไปตรงไหนแล้วบ้างกำลังจะเข้าไปที่จุด ที่เราต้องการเนี่ย จะถูกแสดงผลออกมาบนหน้าจอ
ผ่านหน้าจออา
ซึ่งจะแสดงความโลกสามมิติบนหน้าจอที่ทำให้คุณหมอเข้าใจได้ง่ายว่าตอนนี้เข้าไปถึงไหนแล้วยังไงครับ
อืม คือใช้ในการผ่าตัดที่ค่อนข้างซับซ้อน
ใช่ครับ คือการผ่าตัดเอ่ออย่างเช่นตัวอย่างอันนี้เป็นมะเร็งเอ่อใต้สมองนะครับที่บริเวณต่อมพิทูอิทารีเอ่อจะต้องเข้าไปทางโพรงจมูก
ค่ะ
รอบบริเวณตรงนั้นเนี่ยเป็นช่องเล็กๆมากๆ
ค่ะ
แล้วก็มีความอันตรายสูง ต้องใช้ฝีมือหมอเอ่อคุณหมอที่มีความชำนาญสูงเฉพาะทางจริงๆ
อืม อืมใกล้ยังคะอาจารย์กว่าจะมาใช้จริงๆกับมนุษย์
เอ่ออาจจะยังต้องอีกสักปีสองปีนะครับที่จะต้องเข้าในกระบวนการที่
อืม
เอ่อเรียกว่าทดลองทางคลินิกต่อไปอีกชั้นหนึ่งในส่วนของการใช้งานกับมนุษย์
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่ามีกระบวนการที่ต้องผ่านเรื่องของมาตรฐาน
อืม
การยอมรับด้วย แต่ว่าตรงนี้เราทำงานใกล้ชิดใกล้เคียงกับแพทย์มาตลอดครับ
นอกจากหุ่นยนต์ตัวนี้ค่ะอาจารย์ทราบมาว่าเรามีหุ่นยนต์ผ่าตัดทางไกลด้วย
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์พาไปดูค่ะ
คือ ครับ
นอกจากนี้ยังมีระบบหุ่นยนต์ผ่าตัดทางไกลเพื่อใช้ในการผ่าตัดผู้ป่วยกรณีที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญอยู่คนละพื้นที่กับผู้ป่วยเพื่อให้การรักษาสามารถเข้าถึงทุกพื้นที่และมีประสิทธิภาพ
ในส่วนขยายนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอย่างตัวอย่างที่เป็นหุ่นยนต์ผ่าตัดลักษณะนี้เนี่ย ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยคุณหมอที่มีฝีมือเฉพาะทางอย่างที่ผมเรียนว่า
ค่ะ
ต้องทำงานในลักษณะที่ มีความชำนาญเป็นพิเศษเนี่ยอาจจะมีจำนวนจำกัดอาจจะอยู่ที่ โรงพยาบาลในกรุงเทพคราวนี้แทนที่ว่าคนไข้จะต้องวิ่งไปที่โรงพยาบาลศูนย์แล้วไปต่อแถวรอซึ่งนานมากเนี่ยก็เลยมีกระบวนการที่ว่าเรียกว่าการผ่าตัดทางไกลหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
telemedicine ซึ่งในใน station ตรงนี้เนี่ยจะสาธิตให้ดูนะครับว่าการผ่าตัดทางไกลเนี่ยสามารถทำงานได้เป็นลักษณะ ที่เรียกว่าเป็นเหมือนตัวตัวหลักและก็ตัวรองนะครับ master กับ
ค่ะ
slave นะครับก็จะทำให้เจ้าตัวหลักเนี่ยสั่งการและให้ตัวรองเนี่ยเคลื่อนไหวได้อันนี้เป็นสิ่งแรกที่เราจะสาธิต
ค่ะ ค่ะ
ถัดไปก็คือ สามารถที่จะควบคุมปัจจุบันเนี่ยด้วยเครือข่าย
อา
ที่ทันสมัยนะครับก่อนหน้านี้เราใช้ สี่จี ห้าจี ตอนนี้จริงๆอยู่ในช่วงกระบวนการทดสอบที่เราทำกันอยู่
ค่ะ
สามารถที่จะเชื่อมโยงไปนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยเรามีสาธิตว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เดี๋ยวจะเคลื่อนไหว อีกตัวหนึ่งที่อยู่ที่
ศาลายา
ศาลายา
อา
สามารถที่จะเคลื่อนไหวตามได้อันนี้ผมขออนุญาตลองสาธิตง่ายๆนะครับ
ได้ค่ะ
ก็อย่างแขนข้างขวาเนี่ยเรานี่โชว์ให้ดูว่าถ้าเป็นลักษณะ Master Slave เนี่ยอย่างเจ้าตัวนี้เราขยับนะครับ
อ๋อก็จะขยับตามค่ะ
อ่าเจ้าตัวนี้จะขยับตามเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย คุณหมอที่อาจจะมีความชำนาญ ออยู่ที่หนึ่งนะครับอาจจะมีเป็นโมเดลหรือว่าซึ่งปัจจุบันเรามีเรื่องเทคโนโลยี
ค่ะ
สาม ดี Printing เนี่ยสามารถที่เขาจะทำตรงนี้แล้วเจ้าตัวอีกตัวหนึ่งอยู่อีกที่หนึ่งก็จะเคลื่อนไหวได้ตาม นะครับอันนี้จะให้เห็นว่าเป็น Master Slave
ค่ะ
Master Slave ในลักษณะทางไกลที่จะผ่าน สี่จี หรือ ห้าจี ต่อไปนะครับ อันนี้จากภาพที่ศาลายาณเวลานี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอเราเคลื่อนไหวนะครับ อ่า
นวัตกรรมทั้งสองรูปแบบเป็นอุปกรณ์และเครื่องมือแพทย์เพียงส่วนหนึ่งที่พัฒนาขึ้นโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเพื่อใช้สนับสนุนการทำงานของทีมแพทย์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยล่าสุดได้มีการลงนามความร่วมมือกับบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชนเพื่อจัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรมเครื่องมือแพทย์และบริการทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีนำมาใช้ในโรงพยาบาลขับเคลื่อนความก้าวหน้าและเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันด้านการแพทย์ให้กับประเทศยกระดับโรงพยาบาลสู่ Smart Hospital ต่อไป
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับนวัตกรรมที่ไปพามารู้จักกันในวันนี้ค่ะน่าสนใจมากๆและก็เป็นประโยชน์เช่นเคยทั้งหมดนี้คือสุขประดิษฐ์ในสัปดาห์นี้ค่ะ